ตำบลเขาเขน ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอปลายพระยา แหล่งปลูกปาล์ม ธรรมชาติงามน่าชม อุดมด้วยพืชผล ผู้คนมีคุณธรรม ตำบลเขาเขน ตั้งอยู่อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ประกอบด้วย หก หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด สามพันแปดร้อยหก คน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน บริหารงานโดยผู้นำชุมชน ด้วยความซื่อสัตย์ เสียสละ ทุ่มเท มุ่งมั่น ส่งเสริมคุณธรรม ด้วยความสามัคคี ช่วยกันพัฒนาให้ทุกคนในตำบลเขาเขน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่มเย็น เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งในทุกๆด้าน ผลการดำเนินงานของตำบลเขาเขน ประกอบด้วย สาม มิติ ในด้านความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน มิติที่หนึ่ง ด้านความมั่นคง มีความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัว คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดแปด ของครัวเรือนที่มีในพื้นที่ มีการปลูกผลไม้และเลี้ยงสัตว์ เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีการแปรรูปอาหารนำไปจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบล มีการปลูกผักเพื่อฝึกให้เด็กเรียนรู้การปลูกผักกินเอง และผลผลิตที่ได้จะนำมาประกอบอาหารให้เด็ก และมอบให้ผู้ปกครอง หรือผู้สูงอายุในชุมชน มีศูนย์เรียนรู้พัฒนาพื้นที่ต้นแบบคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เสริมทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ช่วยจัดการชุมชน แบ่งปันแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ พืชพันธุ์ผักและต้นไม้ และเป็นศูนย์เรียนรู้จิตอาสาพัฒนา เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ตั้งอยู่ณบ้านช่องแบกหมู่หนึ่ง บ้านควนเสียนหมู่ห้า บ้านคลองปัญญาหมู่หก ตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา ส่งเสริมกิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน มีการปลูกผักสองข้างถนน ผู้คนที่ผ่านไปมาสามารถเก็บไปรับประทานได้ ผู้คนยินดีที่จะแบ่งปันผักผลไม้ในรั้วบ้านตนเอง แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน ในพื้นที่ข้างถนนของอบต.เขาเขน มีการทำโครงการปลูกผัก เพื่อเป็นคลังอาหารแบ่งปันคนในชุมชน ปลูกไม้ผล ผักสวนครัว และไม้เศรษฐกิจในพื้นที่ตำบล การบริโภคอาหารปลอดภัย ครัวเรือนส่วนใหญ่รับประทานผักที่ปลูกเอง หรือผักที่ขึ้นเองอยู่บริเวณบ้าน มีการฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องอาหารปลอดภัย มีการลงตรวจคุณภาพอาหาร สิ่งปนเปื้อนตามร้านค้า โดยหน่วยงานสาธารณสุขร่วมกับอสมในพื้นที่ มีการจัดประชาคมการปลูกทุเรียนปลอดภัย มีการลงพื้นที่ตรวจและดูแลฟาร์มปศุสัตว์ เช่นแพะ หมู จากหน่วยงานปศุสัตว์อำเภอ และอบต.เขาเขน ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ จากข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนในตำบลเขาเขน มีอาชีพและรายได้จำนวน สองพันเก้าสิบ คน ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดหก โดยส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเกษตรกร ทำสวนปาล์มน้ำมัน สวนยางพารา และส่งเสริมการเก็บออมเงินแก่ครัวเรือน ซึ่งจากข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนมีการเก็บออมเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด โดยการออมเงินผ่านสถาบันการเงินธนาคาร กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เงินฌาปนกิจหมู่บ้าน กองทุนวันละบาท สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัด ตำบลมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ครัวเรือนมีบ้านที่อยู่อาศัยมั่นคง ปลอดภัย มีการตรวจตาโดยผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้าน และประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาเขน ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย จำนวนสี่หลัง นอกจากนี้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างบ้านให้จำนวนหนึ่งหลัง ตำบลมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ มีการประชุมร่วมกับอบต.เป็นประจำทุกเดือน และมีการประชาสัมพันธ์สถานการณ์สภาพอากาศ ให้เตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติ มีการเตรียมและแผนการจัดเวรยามออกตรวจตราความสงบเรียบร้อยทุกหมู่บ้าน มีการสำรวจขุดลอกคูคลองในตำบลเพื่อเตรียมรับมือกับน้ำท่วม มีไลน์กลุ่มตำบล หมู่บ้านที่สามารถใช้แจ้งเหตุฉุกเฉินได้ มีรถบรรเทาสาธารณภัย รถดับเพลิงของอบต.เขาเขน ที่มีพนักงานอยู่เวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสามารถโทรติดต่อขอความช่วยเหลือได้โดยตรงทางนายกอบต.เขาเขน ด้านความสามัคคีปรองดอง ตำบลมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน เฉลี่ยหมู่บ้านละ หก ครั้งต่อปี โดยมากจะทำในวันสำคัญ เช่น กิจกรรมปรับภูมิทัศน์ กิจกรรมทำความสะอาดวัด กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้สร้างความร่มรื่น กิจกรรมพัฒนาที่ทำการ และศาลาหมู่บ้าน คนในตำบลเขาเขนมีความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกัน โดยมีกิจกรรมนอกจากรำงานแต่ง รำงานบวช รำแห่ขบวน ก็ยังมีกิจกรรมประเพณีแห่จาดศาสตร์เดือนสิบ กิจกรรมแข่งขันกีฬาสามัคคีประจำตำบล อำเภอ กิจกรรมไปวัดทำบุญทุกวันสำคัญทางศาสนา และทุกวันพระ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ กิจกรรมเอามื้อสามัคคีโคกหนองนา เป็นต้น ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเวทีประชาธิปไตย รณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้ง มีการประชุมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล และการขออนุมัติโครงการใช้หลักประชาธิปไตยผ่านเวทีประชาคม ขอความเห็นชอบ ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีการส่งเสริมการป้องกัน ลด ละ เลิก อบายมุข ดังนี้ โครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนล้อมรัก ณ บ้านนาเทา หมู่ที่สอง ตำบลเขาเขน มีการติดตามทุกเดือน กิจกรรมสมโภชเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านควนเสียน หมู่ที่ห้า ตำบลเขาเขน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริต โครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล กิจกรรมเดินรณรงค์การงดสูบบุหรี่ของโรงเรียนในตำบลเขาเขน ทุกหมู่บ้านมีการตรวจตราเวรยามในตำบล เพื่อเฝ้าระวังยาเสพติดเป็นประจำสม่ำเสมอ มีการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ติดป้ายประชาสัมพันธ์ต้านยาเสพติด สถานพินิจมาติดตามผู้บำบัดโครงการติดตามและห่วงใยเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูล จปฐ กชชสองค แผนพัฒนาชุมชน สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเป็นเครื่องมือการพัฒนาชุมชน โดยใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ระดับคุณภาพชีวิตของหมู่บ้าน ในการส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล ผ่านการประชุมประชาคม ใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกัน แก้ไขปัญหา ส่งเสริมกิจกรรมชุมชนผ่านโครงการต่างๆ การบูรณาการความร่วมมือด้วยแผนพัฒนาตำบล มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีการพัฒนาด้านต่างๆ ได้แก่ องค์ความรู้ งบประมาณ ทรัพยากร และการต่อยอดขยายผลเพื่อการพัฒนาชุมชนทุกมิติที่มาจากแผนพัฒนาตำบล มิติด้านความมั่งคั่ง มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ ครัวเรือนตกเกณฑ์จากระบบจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำบลเขาเขน ตกเกณฑ์ในด้านการมีงานทำและรายได้จำนวน สาม ครัวเรือน ตกเกณฑ์ด้านสุขภาพจำนวน เก้า ครัวเรือน ได้มีการลงพื้นที่สำรวจ จัดทำ Family Folder เพื่อบันทึกข้อมูลครัวเรือน ตรวจสอบวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหา โดยใช้หลัก สี่ทอ ทัศนคติ ทรัพยากร ทักษะ ทางออก โดยมีการให้คำแนะนำการประยุกต์ปรับใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละด้าน อาทิ ด้านเศรษฐกิจ ไม่ใช้จ่ายเกินตัว มีการคิดวางแผนอย่างรอบคอบ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ ด้านจิตใจ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันในชุมชน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้ทรัพยากร มีการคัดแยกขยะ นำขยะบางส่วนไปขายสร้างรายได้ในครัวเรือน และได้มีการแนะนำครัวเรือนปลูกผักสวนครัว การใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนการลดรายจ่าย นำเศษอาหารเหลือทิ้งในครัวเรือนมาเป็นปุ๋ย หรืออาหารสัตว์ เชื้อเชิญให้ครัวเรือนมาฝึกอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ และมีกิจกรรมมอบถุงยังชีพ สิ่งของที่จำเป็น เยี่ยมเยียนครัวเรือน พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด มีกิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย มีการให้คำแนะนำการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน แนะนำการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ในครัวเรือน มีการสร้างบ้านให้กลุ่มเปราะบาง มีการฝึกอาชีพปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟม กิจกรรมมอบถุงยางชีพ กิจกรรมเยี่ยมบ้านให้กำลังใจถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ มีการตรวจสุขภาพของประชาชนของหน่วยงานสาธารณสุข นอกจากนี้มีการติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจน โดยทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาของครัวเรือนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ด้านแหล่งทุนชุมชน มีกองทุนชุมชนบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ได้แก่ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนวันละบาท ระดับตำบล กองทุนสวัสดิการหมู่บ้าน สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัด กิจกรรมการให้บริการของกองทุนชุมชน ให้บริการรับฝากเงินแก่สมาชิก ให้บริการกู้ยืมเงินแก่สมาชิก การจ่ายดอกเบี้ยปันผลแก่สมาชิก การฝึกอบรมสาธิตอาชีพแก่สมาชิก การประชุมอบรมให้ความรู้และพัฒนาศักยภาพ กรรมการและสมาชิก เรื่องการบริหารจัดการกองทุน การดำเนินการตามกฎหมาย การจัดทำบัญชี เป็นต้น มีการบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชน หมู่บ้านในตำบลเขาเขนได้นำผลกำไรจากการดำเนินงานกองทุนมาบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชน มอบของยังชีพแก่ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือพิการ เพื่อให้กำลังใจและบรรเทาความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก การมอบเงินให้แก่เด็กแรกเกิดผู้เสียชีวิต กิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น พัฒนาวัด ปรับภูมิทัศน์ในตำบล ปลูกต้นไม้ในป่าชุมชน เป็นต้น ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิต กลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้ ประกอบด้วย กลุ่มผู้ปลูกปาล์ม กลุ่มผู้ผลิตกาแฟ กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ กลุ่มทำไม้กวาด กลุ่มทำเครื่องแกง ผู้เพาะเลี้ยงปูดำ ไร่กาแฟภูตะวัน รางวัลเหรียญเงินสุดยอดกาแฟไทย กลุ่มโปรไลน์ กลุ่มกาแฟโปรไลน์ผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาว กลุ่มเศรษฐกิจในชุมชนที่ดำเนินกิจการและเติบโตอย่างต่อเนื่อง กลุ่มผู้ปลูกกาแฟ จี ไอ มีรายได้หลักล้านต่อปี ได้รับรางวัลมากมาย แสดงถึงความโดดเด่นของกาแฟปลายพระยา สร้างรายได้แก่ชุมชน ตั้งแต่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ผู้แปรรูป ผู้รับจ้างงานสวนกาแฟ ขายต้นกล้ากาแฟ ซึ่งมียอดจองต้นกาแฟยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว และยังรับซื้อผลผลิตจากผู้ปลูกรายย่อย กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ จี ไอ ทุเรียนมีคุณภาพดี รสอร่อยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถือเป็นหนึ่งในของดีจังหวัดกระบี่ มีทั้งสายพันธุ์ก้านยาว หมอนทอง ชะนีพวงมณี และพันธุ์พื้นบ้าน มีกิจกรรมประกวดทุเรียนในงานของดีอำเภอปลายพระยาทุกปี มีช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ณ ที่ทำการกลุ่ม ร้านค้าโอท็อป และที่ไร่ผลิตโดยตรง โดยมีช่องทางการจำหน่ายทั้งออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ มิติด้านความยั่งยืน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตด้วยความพอประมาณ มีการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษไว้กินเอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวัน และหากปลูกมากสามารถมีรายได้พึ่งพาตนเองได้ มีการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น เลี้ยงไก่ กบ ปลา ตามสภาพของพื้นที่ มีการแปรรูปผลิตผลของกลุ่มอาชีพและครัวเรือน ทำการถนอมอาหารและใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ลดรายจ่ายและสร้างรายได้แก่ครัวเรือน กิจกรรมการดำเนินชีวิตด้วยความมีเหตุผล ชุมชนตำบลเขาเขนมีการตัดสินใจดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างมีเหตุผล คำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำอย่างรอบคอบ ใช้หลักเหตุผลตามความพอเพียง ตามหลักวิชาการ กฎหมาย มีครัวเรือนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข คือบ้านช่องแบกหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาเขน กิจกรรมการดำเนินชีวิตด้านภูมิคุ้มกัน ทุกหมู่บ้านในตำบลเขาเขนจะมีการส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬาทั้งหญิงและชาย และมีการสันทนาการ และรับประทานอาหารร่วมกันทุกครั้งเมื่อมีการทำกิจกรรม มีการแข่งขันฟุตบอล มีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเจือจุน มีกิจกรรมเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าวัดทำบุญฟังธรรมทุกวันพระ ในตำบลมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติ โดยมีศูนย์เรียนรู้พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ผสมผสานระหว่างเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นๆ มีแปลงผัก พันธุ์พืชชนิดต่างๆ ที่เป็นต้นแบบให้การศึกษาเรียนรู้ และเป็นธนาคารสำหรับแบ่งปันแลกเปลี่ยนของคนในหมู่บ้าน ตำบล ที่เป็นสถานที่สำหรับศึกษาดูงาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชน และคนนอกชุมชน มีกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้ เช่น เอามื้อสามัคคี แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคในการทำการเกษตร สาธิตการทำปุ๋ยหมัก การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การจัดทำเสวียนไม้ไผ่ การทำอาหารปลาจากวัสดุธรรมชาติ ตำบลเขาเขนมีการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ ทำปุ๋ยหมักขยะเปียก โดยอบต.เขาเขนได้จัดให้มีการทำหลุมถังขยะเปียก โดยมอบอุปกรณ์ให้ประชาชนในตำบล การจัดสุขลักษณะในบ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านสะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และไม่เป็นพาหะนำโรค ทำให้สวยงาม เช่นรั้วกินได้ หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัดและเกื้อกูลกัน เช่น ประหยัดพลังงานโดยใช้จักรยานแทนรถจักรยานยนต์ ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ใช้โซลาร์เซลล์ในส่วนที่ใช้ไฟฟ้าเล็กน้อย เป็นต้น ตำบลเขาเขนมีศูนย์เรียนรู้พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านช่องแบกหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาเขน มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านช่องแบก และครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ สหกรณ์นิคมปลายพระยาจำกัด เป็นศูนย์เรียนรู้หนึ่งในตำบลเขาเขน สามารถศึกษาดูงานได้ และสมาชิกกว่า สองพัน คน ได้เรียนรู้และปลูกฝังตั้งแต่เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ประชาธิปไตย การมีส่วนร่วม ความเป็นเจ้าของ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการทำสวน พื้นที่เรียนรู้สวนปาล์ม สวนกาแฟ สวนทุเรียน สวนยาง เจ้าของสวนในชุมชนยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ที่ตนเองได้ ลองผิดลองถูกกับผู้ที่สนใจทั้งในชุมชนและคนนอกชุมชน ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา ตำบลเขาเขนเชื่อมโยงเครือข่ายด้านความร่วมมือกับหน่วยงาน เจ็ด ภาคีเครือข่าย ในการทำกิจกรรมเพื่อร่วมกันพัฒนาตำบลเข้มแข็ง อาทิ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ถามไถ่ทุกสุข วัด ประชารัฐสร้างสุข หิ้วปิ่นโตเข้าวัด กิจกรรมประจำวันพระกับวัดในตำบล ซ่อมแซม สร้างบ้านให้ครัวเรือนเปราะบาง โดยอบต.เขาเขน และพมจ.กิจกรรมสร้างการรับรู้การปลูกผักสวนครัวในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมการปลูกไม้เศรษฐกิจในพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน บวชต้นไม้ การอบรมการปลูกพืชสมุนไพรกับกรมพัฒนาที่ดิน การสนับสนุนสินเชื่อให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองโดยธกส กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านอบายมุข ทอดผ้าป่า แข่งกีฬานักเรียนกับโรงเรียนในตำบล กิจกรรมปลูกผักในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การเยี่ยมเยียนและช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางกับสภากาชาด กรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน และวัด การออกหน่วยบริการของสาธารณสุข กิจกรรมเครือข่ายโคกหนองนา